หยุด หยุดนั่ง นั่งนั่ง นั่ง
พี่พิมพ์
มาโลก หน้ามึงดี หน้ามึงดีไม่ใช่หรอ
คือน้องเนี่ยหลังจากที่ผมสัมภาษณ์เสร็จนะตรงนู้นน้องเขาก็เดินเข้ามาให้ข้อมูลผมว่าเนี่ยน้องกับเพื่อนๆเนี่ยตอนนี้ถูกแก๊งเขาเรียกว่าเป็นกลุ่ม LGBT นะครับในพื้นที่เนี่ย ตามล่าซึ่งผมก็ถามสาเหตุว่าน้องไปมีปัญหาอะไรกันเขาบอกว่าหนูไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเขาเลยแค่เขาไม่ชอบหน้าหนู เขาก็พยายามที่จะคุยเพื่อที่จะสงบศึกไม่อยากมีปัญหาแต่กลุ่มนี้ไม่ยอมบอกยังไงก็ต้องเอาให้ได้นะก็เลยตามไปหาน้องที่คอนโดจากภาพที่เราเห็นน่ะก็คือไปถึงห้องเขาน้องเขาอะตกใจนะกำลังอาบน้ำก็เลยวิ่งเนี่ยไม่ได้ใส่เสื้อผ้าออกมาที่ห้องเพื่อนข้างๆนะแล้วก็เข้าไปหลบ แต่มันน่าตกใจมากคือไอ้กลุ่มนี้มันสามารถเข้าไปในคอนโดของน้องได้ไง ไม่พอไม่เจอตัวน้องก็ไปเล่นในส่วนของเพื่อนน้องแทนในคลิปที่เราเห็นเนี่ยก็คือตักน้ำซุป หรือสาด ใส่คนที่นั่งกินอยู่ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นการเตรียมการมานะ ต้องเตรียมการมาเพราะว่ามีการตั้งกล้องรอนะครับแล้วการตักสาดน้ำซุปใส่กับราดลงไปที่หัวเนี่ย3 ครั้ง
ไป
มาแล้วเร็วๆ ไปแม่
พี่พิมพ์
อย่าบอก
พี่พิมพ์
เฮ้ยอะไร
มึงว่าทำไม
หยุดนั่ง นั่งนั่ง นั่ง
พี่พิมพ์
มาโลก
พี่พิมพ์พี่พิมพ์พอแล้วพี่พิมพ์ พี่พิมพ์
มานี่ มานี่สุดท้ายมานี่ เสิร์ฟเองลูกมา เข้าไปก็โดนสิคะแม่ เสิร์ฟเอง เสิร์ฟ หน้ามึงดี หน้ามึงดีไม่ใช่หรอ อีเหี้ย อ๋อมันยังไม่จบนะคะเขายังไม่เห็นทะเบียนการถอดเดี๋ยวไปเคลียร์เรื่องเจต่อไปเลยค่ะอย่าไปเคลียร์เรื่อง
นอกจากเนี้ยนะน้องเขาก็พยายามที่จะหย่าศึกนะแต่ก็ เขาฝั่งทางคู่กรณีเนี่ยยื่นข้อเสนอมาว่าถ้าจะให้หย่าศึกก็เอาเงินมา50,000นะถามค่าอะไรอ่ะ เป็นหนี้กันมาหรือเปล่าเมื่อกี้น้องก็บอกว่าไม่ได้เป็นหนี้เลย ก็จะเอาดื้อๆเลยแล้วก็ตัวน้องเขาบอกว่าวันนี้ก็เขาจะออกตามหาพวกน้องๆอีก นะซึ่งเขากลัวผมก็เลยคุยกับทางท่านผู้กำกับทางท่านสารวัตรสืบนะแล้วก็ทีมของคลองหลวงเนี่ย ทุกคนเนี่ยก็รีบมาที่พื้นที่เลยอย่างน้อยก็เป็นในเรื่องของการพูดคุย เชิญตัวนะครับว่าเฮ้ยปัญหานี่มันมีอะไรกันมันเลิกกันได้ไหม
วางกระไดวางกระไดวางกระไดไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็นไม่ต้องรีบช้าๆวางกระไดลูก เราพูดไปลากเขาทำไมครับ
นะเมื่อกี้อย่างที่เราทุกคนเห็นก็เห็นพฤติกรรมมาแล้วนะความสลดนี่ผมให้0นะแต่ความน่ารักนี่ผมให้100นะออกมาเนี่ยจริงๆเนี่ยความกลัวผมไม่รู้ว่ากลัวหรือเปล่าแต่เขาอาจจะอยากจะเป็น feeling เหมือน ผีผ้าห่ม นะได้ feeling น่ารักเพราะว่าถ้าสมมุติเขาคุมออกมาปุ๊บแล้วเขาไม่แบบ อะไรเนี่ยผมว่าเขาก็จะดูแบบน่าสงสารแต่ระหว่างที่เขาคุมเขาก็เดินมาแบบเสียงเล็ดผ้าห่มออกมา อย่าวุ่นวายอย่าวุ่นวายอะไรเงี้ยเป็นการเตือนยิ่งพูดอย่างนี้ยิ่งยุ่งเลยนะครับชอบเลยนะครับนะผมเป็น แบบชาวบ้านหนึ่งอยู่แล้วนะ
ครูเคยสอนไว้หมาเห่าอย่าเห่าตอบ ผมหน้าเหี้ยแล้วทำไม ผมหน้าแย่แล้วทำไม ผมก็มีงานมีการทำเหมือนกันก็มีคนรักผมเหมือนกันขอบคุณที่ว่าผมนะครับขอบคุณครับผมโพสแค่นี้แต่ผมโพสประมาณ2 ชั่วโมงแล้วผมก็ลบผมคิดว่าโพสไปผมก็เท่านั้น พอผมโพสเสร็จปุ๊บวันต่อมาผมไปเที่ยวกับเพื่อนอีกคนนึงแล้วก็พอกลับมาผมดันหิวข้าว ผมไปกินข้าวช่วงประมาณเที่ยงคืน40ผมไปกินข้าวอยู่ แล้วเหมือนทางคู่กรณีอ่ะจะดักเพื่อนอยู่แล้ว แล้วผมไปกินข้าวอยู่ร้านนั้นใกล้ที่เขาดักพอดี เขาก็เลยกูเข้ามาคุยกับผม ตอนแรกเขาก็คุยกับผมก่อนมาคุยเรื่องเคลียร์เรื่องโพสต์ story เรื่องเพื่อนอีกคนนึงว่าด่าอะไรเขาพูดอะไรบ้างอย่างนี้ตอนแรกก็คุยคุยกันสักพักเขาก็เริ่มเยื่อหัวผมแล้วก็เอากรรไกรตัดผม
อืม
เอากรรไกรตัดผม
เป็นการตัดผมมีกิฟต์หมด
ใช่ เขาก็ขู่ว่า ให้ถอดวิชาที่ผมเรียนให้ออกให้หมด
อืม
ถอดวิชาที่ผมเรียนออกให้หมด ถ้าเจอว่าเทอมนี้ยังมาเรียนอยู่เขาก็จะทำร้ายเหมือนกัน ตอนนั้นผมก็เลยเลือกที่จะต้องถอยไปก่อน ต้องเลือกที่ต้องยอมเขาไปก่อนเพราะว่าเขามาเยอะ
วันนี้มันแค่จุดเริ่มต้นนะครับสำหรับกลุ่มนี้นะกลุ่มนี้ผมให้จุดเริ่มต้นผมให้โอกาสเหมือนทุกกลุ่ม ใครที่อยู่กลุ่มนี้อยากกลับตัวกลับใจส่งข้อมูลให้ผมผมยินดีรับไว้นะแล้วก็พูดคุยกับท่านได้ แต่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ ผมจะเอาพวกท่านทุกคนผมจะเอาให้เต็มเหนียวเลยนะครับนะทำอะไรไว้ของเก่ามีปัญหาอะไรผมรื้อหมดนะครับนะเพราะว่า ไม่มีสลดดูอย่างของโอริโอไว้นะครับของเก่าผ่านไปนานก็ไม่ใช่ว่ามันจะจบนะครับไม่จบนะครับสำหรับผม